สวัสดีครับผมพี่น้อง เอาพ่อๆกับซ่องวาวุฒอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากวาวุฒบ่ได้ อัปเดตสวนหมากกระทันพุทราสามรสให้พี่น้องเบิ่งโดนเลยพี่น้องยากซ่าพี่น้องเอ้ย อะไรเวียกหลายงานพี่น้องพองกรีดยางไปพร้อม เอามื้อนี้มีโอกาสพี่น้องได้มา อ่าเข้าสวนพุทราพอดีเลย อาสิพาพี่น้องอายังเยี่ยมชม อาพุทราสามรสแสงทอง อ่าตอนนี้อายุประมาณปีแปดเดือนพี่น้อง อ่าประมาณปีแปดเดือนนี่พี่น้องแล้วตัดทำสาวอยู่ อาเทื่อหนึ่งแหละพี่น้อง หลังจากตัดทำสาวมานี่ก็ประมาณเจ็ดเดือนพี่น้อง อาพุทราก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มทยอยออกดอกพี่น้อง อาบางต้นก็ อาเริ่มจับหัวไม้ขีดพี่น้องเอ้ยหัวเข็มหมุดหัวไม้ขีด อาปะปนกันไป อาทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพอากาศพี่น้องอาฝนเล็งคักนครพนมพี่น้องเอ้ย ผมก็เป็นห่วงอยู่พี่น้อง เป็นจังไดน้อสาวสวนพุทราพี่น้องเอ้ยเอาปลูกหมากกระทันน้ำกัน อาจับหมากจับผลละบ่พี่น้องพี่น้องใส่ฮอร์โมนอย่างน้อ อาสวนบ่าววุฒิฉีดแคลเซียมโบรอนเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็พร้อมกับเดินปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่ครับพี่น้อง อ่าหลังจากนั้นก็ มีฮอร์โมนปุ๋ยเกล็ดพี่น้อง เอาบำรุงกันไปเอาแล้วแต่สูตร แล้วแต่ส่วนที่จะเลือกใช้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่าบำรุง อ่าช่อดอกให้อุดมสมบูรณ์พี่น้อง อาบาวุธก็อ่าเลือกใส่ปุ๋ยเกล็ด อ่าตัวไทยสูงๆพี่น้องเลย อ่าบางต้นก็มี อ่าหลังจากเขาแต่งอ่าสร้างกอออกไปจักหน่อยพี่น้องก็เริ่ม มี อ่านอเหนียงเกิดเกิดขึ้นมาสิบาวุธจะเอาออกได้พี่น้องนะ จะบ่ค่อยเอาไว้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะ อาแย่งอาหาร อาปลายกิ่งพี่น้องที่จะ เลี้ยงช่อหมากพี่น้องช่อดอก ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยปีนี้ อาบูก็ค่อนข้างพอใจกับ ต้นเนาะต้นน่าจะสมบูรณ์แน่อยู่พี่น้องปีนี้เพราะว่า ปีนี้ใบบ่ค่อยเหลืองพี่น้อง ฝนตกแดดออกแดดออกฝนตกพี่น้องบ่ค่อยเหลืองอย่างที่พี่น้องเห็นเลยอันนี้เป็นกล้อง กล้องสดเลยพี่น้องบ่ได้ผ่านเอฟเฟกต์เด้อ ใบก็ค่อนข้างสวยพี่น้อง เอาเป็นบรรยากาศสดๆพี่น้องไทยทำจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร เอาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ปลูกหมากกระทันอยู่เจใดแน่นอนพี่น้องเอ้ย อาแวะเวียนทักทายกันเข้ามาได้พี่น้อง อาบอกสูตรกันเด้อพี่น้องเอ้ย อาสวนบ่าววุฒิเป็นพุทรามือใหม่พี่น้องปลูกพุทราอยู่หนึ่งไร่พี่น้อง ประมาณแปดสิบต้น อาเก็บผลผลิตมาแล้วรุ่นหนึ่งพี่น้องปีกายพี่น้องก็พอได้ พอได้ขายน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยพอเฮ็ดอยู่พี่น้อง ได้การอยู่ผมว่า อ่าปีนี้จักสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเนาะ อ่าช่วงที่บ่าววุฒิตัดทำสาวมาได้ประมาณสามเดือนช่วงเดือนพฤษภาพี่น้องอ่าช่วงนั้นพุทราก็ออกดอกเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพุทราช่วงนั้นเป็น อ่าว่าง่ายๆก็พวกศัตรูพืชหลายพี่น้องเอ้ยเป็นหนอนแล้วก็แมลงแต่ว่าบ่าววุฒิบ่ได้เอาหมากเอาผลช่วงนะ อ่าปล่อยธรรมชาติเลยพี่น้องอ่าพวกวุฒิก็ดึกปุ๋ย ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดใส่ดอกเพิ่นก็โลนถิ่มพี่น้องเอ้ยช่วงนะ อ่าบางคนบอกว่าทักทายกันเข้ามาโอ้ยขี้ข้านเก็บดอกเก็บหมากอ่อนถิ่มเด้เพิ่นว่า อ่าบ่บ่ต้องเด้อพี่น้องเนาะ อ่าช่วงนั้นอ่าต้นก็กำลังจะเจริญเติบโตพี่น้องอ่าพี่น้องใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเข้าไปนี่ บ่เหลือจักดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ยันแต่มันหล่นหน่อยโพดมันว่า อ่าบางคนก็บอกว่าใส่ยูเรียเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเนาะ อ่าใส่พอเฮ็ดให้อ่า อ่ายอดเดินดีแล้วก็เพิ่นสิบ่จับดอกเนาะเพิ่นก็สิบ่จับหมาก หลายคนก็ทักถามกันเข้ามา อ่าบ่วุฒิบ่ได้เก็บดอกถิ่มดอกพี่น้องช่วงนั้น ดึกปุ๋ยยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเข้าไปโลนเบิดสวนเลยพี่น้อง อ่าหลังจากโลนแล้วบ่วุฒิก็เริ่มบำรุงใหม่พี่น้องไอ้เดินปุ๋ยแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่มาครั้งที่สองพี่น้อง ครั้งที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย อัตราใส่ก็อยู่ที่ต้นนะพี่น้องนะต้นใหญ่ก็ใส่หลายต้นน้อยก็ใส่น้อยพี่น้อง อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสวนบ่าววุฒิส่วนมากเนาะจะเสมอพี่น้อง ต้นหมากกระทันจะบ่ค่อยมีต้นน้อยต้นใหญ่ปานใด จะค่อนข้างจะเสมอกันอยู่ปีนี้ เพราะว่าการตัดทำสาวอ่าการพุ่งของยอดเพิ่น ค่อนข้างเสมอได้อพี่น้องนะ ส่วนผู้ใดท่านได้ตัดทำสาวก็ ก็สิมีต้นต่ำต้นสูงปะปนกันไปหลังจากที่เข้าปีที่สองแล้ว หลังจากนั้นก็น่าจะเสมอพี่น้อง อันนั้นก็เป็นพุทราพี่น้องเลย ฝนเอ้ยอย่าตกหลายเด้อฝนอ่ะช่วงนี้ ฝนหึ่มหลายก็บ่ดีพี่น้องเลยได้ข่าวว่าพายุเข้าอีกพี่น้อง อ่ะเตรียมตัวรับมืออยู่พี่น้องเลย อ่าย่านต้นเพิ่น อ่าเกาะกันพี่น้องคันตกก็อย่าลมแห้งหลายเด้อ อ่าสวนบ่าววุฒิบ่ได้กางมุ้งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าปลูกพุทรามือใหม่พี่น้องอ่าก็บ่ได้แม่นว่า